สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เรามาอยู่ที่เกาะแก้วธุดงคสถาน หรือหลายๆคนในพื้นที่ก็จะรู้จักเป็นอย่างดี ก็คือวัดระหารตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านระหาร ตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งวัดแห่งนี้ก็เป็นวัดที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูเขมคุณโสพล หรือหลวงปู่จันแรมเขมสิริ ได้พาญาติโยมที่มีจิตศรัทธา สร้างวัดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2536 และวัดแห่งนี้ก็ได้รับการประกาศจัดตั้งเป็นวัดในพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2543 วัดแห่งนี้เวลาที่เราเข้ามาเราจะพบว่ามีต้นไม้เป็นจำนวนมาก มีการปลูกต้นไม้ทั้งสองฝั่ง ซึ่งก็จะกลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความร่มรื่น มีความสวยงาม มีความเขียวขจี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นยางนาที่นี่ จะมีการปลูกเป็นจำนวนมาก ซึ่งดูจากลักษณะของต้นยางนา ที่มีการปลูกและก็มีการเจริญเติบโตในพื้นที่แห่งนี้ จะพบว่ามีลำต้นที่ มีความสวยงาม สูง ก็คาดการณ์ว่า น่าจะอยู่ราวๆประมาณ 20 กว่าปีได้ ที่น่าสนใจสำหรับหลายๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่มีพื้นที่เป็นจำนวนมาก ถ้าเกิดว่ามีความต้องการที่จะปลูกต้นไม้ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้เนี่ย เราก็สามารถที่จะทำอุโมงค์ต้นไม้ แล้วก็ปล่อยพื้นที่ทำเป็นถนนเนี่ยอยู่ที่ราวๆ 10 เมตรได้ เหมือนเวลาที่เราขับรถเข้ามาที่บริเวณแห่งนี้ เราจะพบว่ามีการปลูกต้นไม้ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ เราขับรถเข้ามาบน ถนนเนี่ย รถสามารถที่จะขับสวนทางเข้าได้ วัดแห่งนี้มีการปลูกต้นไม้ มีต้นไม้หลากหลายชนิด แล้วก็มีนกยูงเป็นจำนวนมาก เวลาที่เราเดินเข้ามาเนี่ยจะพบว่านกยูงเหล่านี้ ก็ให้เรา ถ่ายรูปได้ ก็คือไม่กลัวคน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก ก็ เส้นทางที่เราเดินเข้ามา จะพบว่า จะเป็น เส้นทางที่มีต้นไม้ทั้งสองฝั่ง และก็ เป็นเส้นทางที่ ครั้งแรกเนี่ยมีความกว้างอยู่ราวๆประมาณ 10 เมตร แต่พอเราขับเข้ามาเนี่ยก็จะมีทางบังคับ ก็จะอยู่ราวๆ 4-6 เมตร ซึ่งก็จะเป็นเส้นทางที่จะเข้าไป ที่ ประดิษฐานพระมหาธาตุรัตนเจดีย์ซึ่ง วัดเกาะแก้วธุดงคสถานแห่งนี้ก็จะมีการสร้าง พระมหาธาตุรัตนเจดีย์เอาไว้ ซึ่งก็จะมีความสูงอยู่ที่ราวๆ 60 เมตร มี 4 ชั้น แล้วก็ทาง ที่ จะเข้าไปกราบ หรือไปไหว้ สักการะพระมหาธาตุรัตนเจดีย์เนี่ยก็จะมีต้นยางนาทั้งสองฝั่งสำหรับเส้นทางที่เรา จะเข้ามากราบไหว้สักการะพระมหาธาตุรัตนเจดีย์เนี่ย ทางเข้ามาเส้นนี้เนี่ยเราจะพบว่ามีการปลูกต้นไม้ทั้งสองฝั่ง เช่นเดียวกันกับเส้นทางที่เราขับรถเข้ามาตั้งแต่ประตูทางเข้า เพียงแต่ว่าเส้นทางที่เราขับเข้ามาตั้งแต่ประตูทางเข้านั้นจะมีถนน มีความกว้างอยู่ราวๆ 9-10 เมตร คือรถสามารถสวนทางกันได้แต่พอเราขับเข้ามาที่บริเวณ พระมหาธาตุนี่เราจะพบว่าเส้นทางนี้ ถนนก็จะอยู่ ที่ ราวๆ 4-6 เมตรก็คือรถสามารถ วิ่งเข้ามาได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะวิ่งหรือขับสวนทางกันได้ ต้นยางนาที่ปลูกบริเวณแห่งนี้เราจะพบว่า มีลำต้นที่ มีความสูง ไล่เลี่ยกัน ซึ่งก็คาดการณ์ว่าน่าจะปลูก ระยะเวลาใกล้เคียงกันหรืออาจจะปลูกในวันเดียวกัน แต่ว่าขนาดของลำต้นนั้น ถ้าเราสังเกตดูดีๆจะพบว่าขนาดของลำต้นนั้นมีการเจริญเติบโต ที่มีความแตกต่างกัน เนื่องจากว่า ต้นยางนาที่ปลูกอยู่ในแถวขอบนอก ซึ่งได้รับแสงเต็มที่ก็จะมีการเจริญเติบโต มากกว่าต้นยางนาที่ปลูกอยู่ในขอบใน แต่ว่า ลักษณะของต้นยางนาที่มีการปลูกในพื้นที่บริเวณแห่งนี้เนี่ยเราจะพบว่า มีความสูงชะลูด อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถ การันตีได้เลยว่าถ้าเราปลูกต้นไม้ระยะความถี่ หรือปลูกต้นไม้ ที่มีชนิดเดียวกันเนี่ย ส่วนมากต้นไม้เหล่านี้ก็จะมี ความสูง มีการชะลูด พุ่งเข้าหาแสง แต่ว่าลำต้นจะโต หรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า ต้นไม้นั้นได้รับแสงเต็มที่หรือไม่ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ ทำให้เราเห็นได้ชัดเจน ก็ ต้นไม้โดยเฉพาะต้นยางนาที่มีการปลูกที่นี่เนี่ย ก็ ส่วนมากแล้วเนี่ย จะขึ้น ลำต้นตรงมาก มีความสวยงาม ซึ่งเราไม่แปลกใจเลยว่าทำไมในหลวงของเราเนี่ยจึงได้นำเมล็ดของยางนาเนี่ยมาทดลองเพาะไว้ ซึ่งก็เป็นการเพาะไว้เพื่อทดลอง ซึ่งก็จะพบว่าต้นยางนาหรือต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยจะมีลำต้นที่มีความสูงสวยงาม มีลำต้นที่ตรง ซึ่งถ้าเราสามารถที่จะเอามาปลูกในพื้นที่ของเราเนี่ย ในอนาคต ต้นไม้เหล่านี้ก็สามารถที่จะยืนอยู่ตั้งอยู่ในโลกนี้ สร้างประโยชน์ให้กับโลกนี้ได้อีกหลายร้อยปี ซึ่งถ้าเราดูจากประวัติของต้นยางนาในหลายๆพื้นที่ที่มีการเจริญเติบโตที่สวยงาม มีระยะเวลายาวนานหลายสิบปีเนี่ยเราจะพบว่าต้นยางนาเหล่านี้มีความคงทน มีความแข็งแรงเป็นอย่างมาก จากภาพที่เราเห็นเนี่ยเราจะพบว่าต้นไม้ที่อยู่ขอบในนี่จะไม่ค่อยโต อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเรื่องของการปลูกทีเนี่ยเราจะเรื่องของการปลูกต้นไม้โดยเฉพาะการปลูกทีเนี่ยจะมีข้อจำกัดเรื่องของการเจริญเติบโต แต่ว่าอย่างไรก็ตามการปลูกต้นไม้เนี่ยมันก็มีความหลากหลาย ซึ่งหลายคนก็อาจจะชอบการปลูกทีหลายคนก็อาจจะชอบการปลูกห่างทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราเป็นสำคัญว่าเราจะชอบปลูกต้นไม้ถี่หรือว่าปลูกต้นไม้ระยะความห่าง ซึ่งก็ต้องถามตัวเราเองว่าเราจะปลูกต้นไม้ระยะความห่างเท่าไหร่ ความถี่เท่าไหร่ ซึ่งก็หลายๆคนครูบาอาจารย์ก็อาจจะให้แนวคิดเสนอแนวคิดหรือแชร์ประสบการณ์ทั้งการปลูกห่างและก็ปลูกถี่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่ตัดสินใจได้ดีที่สุดก็คงจะเป็นเรา ก็วันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับ เราได้มาไหว้พระและก็นำบรรยากาศต้นไม้มา